สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อยากจะเรียนกับเพื่อนๆว่าเวลาที่เราขับรถไฟฟ้านี่นะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดระหว่างทางนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ไม่พอที่จะเดินทางไปยัง ปลายทาง หรือว่าเดินทางกลับบ้านนะครับ ผมว่าวัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่ได้ครับ ชาร์จเสร็จแล้วถ้ามีตู้นะครับ ก็เอาเงินไปหยอดไว้ในตู้ช่วยค่าไฟของทางวัดนะครับ ถ้าวัดไม่มีตู้รับบริจาคอย่างนี้นะครับ ก็หาตังใส่ซองนะครับ ถวายเจ้าอาวาสไปนะครับ เพื่อท่านจะได้นำไปจ่ายค่าไฟให้กับการไฟฟ้าต่อไปครับ นี่แหละครับ Charging Point แบบไทยๆครับ ที่เราก็สามารถใช้บริการได้เช่นกันครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ